สวัสดีค่ะ พบกับ eBit Channel นะคะ Channel ช่อง eBit สำหรับผู้ที่ต้องการขายของออนไลน์ทำอย่างไรตั้งเป้าหมายให้ได้ปีละ 1 ล้านนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกท่านนะคะ ก็ไม่รู้จะขายอะไร หลังจากที่เราสมัครมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย บางทีเราอยู่ในกลางทะเลเราไม่รู้จะขายอะไร ใน Shopee ดี บางทีไปหาสินค้าอะไร เราก็ไม่รู้จะขายอะไร ง่ายๆเลยค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาแนะนำว่าเราไม่ต้องไปสต็อกของ เราทำยังไงก็ได้ซื้อมาขายไปนะคะ ก็จะแนะนำทิปดีๆสำหรับทุกท่าน ลองมองหาสินค้ารอบตัวเราก่อนค่ะ ที่มีรอบตัวของเรา นั่นก็คือยกตัวอย่างเช่น เราอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า หรือเวลาที่มีการ summer sale หรือมีการเซลล์ต่างๆ ซื้อ 1 แถม 1 หรืออะไรแบบนี้เป็นโปรโมชั่น เราก็สามารถเอาสินค้าตรงนั้นเนี่ยมาขายใน Shopee ได้ แล้วมันก็ทำได้จริงๆนะคะ แนะนำว่าถ้าท่านอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าใด ลองไปสำรวจตรวจตาสินค้าชนิดนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำค่ะ ทิปดีๆให้ทุกท่านว่าเราจะไปหาสินค้าอะไร เอามาขายใน Shopee ดี และเราไม่ต้องลงทุนนะคะ เอายกตัวอย่างเลยก็ได้ นี่นะคะ สำหรับ MamyPoko ตัวนี้เขาบอกว่าลด 50% ลองดูซิว่าราคาเท่าไหร่ ราคาจะอยู่ที่ไซส์ตรงนี้นะคะ 3 แพ็ค อยู่ที่ 858 บาทนะคะ คราวนี้เนี่ย สมมุติทุกท่านจะซื้อขายสินค้าโดยที่ไม่ต้องสต็อก ยกตัวอย่างบ้านทุกท่านอยู่ใกล้บิ๊กซีเราจะไปดูของในบิ๊กซีแล้วเราจะเอาของในบิ๊กซีมาขาย ก็เข้าไปในเว็บบิ๊กซี www.bigc.co.th เข้าไปเลยค่ะ แล้วเราไปสำรวจดูว่าราคาในห้างบิ๊กซีกับ Shopee อันไหนมันถูกแพงกว่ากันนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าทุกท่านจะหาเขาเรียกว่าอะไร จับแพะชนแกะ มันเป็นเทคนิคนึงนะคะสำหรับการค้าสินค้าเนี่ยก็คือแม่และเด็ก ยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูก่อน แต่ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบขายเคสมือถือแบบนี้นะคะ ถ้าทุกท่านอยากจะขายเคสมือถือก็แนะนำให้ไปที่ไหนล่ะ สำเพ็ง ถนนเสือป่า วรจักร อะไรแบบเนี้ย คลองถม ของที่ มีขาย บริเวณแถวนั้นก็จะมีสินค้าราคาถูกค่อนข้างมาก เพราะเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะคะ สินค้าผลิตค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาถูก แต่ในการที่เราจะซื้อของมาแบบนั้นก็คือเป็นการสต็อกของนั่นเอง แต่ในหัวข้อนี้คือขายสินค้าอย่างไรไม่ต้องสต็อกของ ก็จะยกตัวอย่างให้ดู1เว็บไซต์นะคะ อย่างเช่น MamyPoko Pants กางเกงผ้าอ้อม จริงๆแล้วมันราคา 445 บาท แต่เขาลดราคาคือขาย 389 บาทต่อห่อแบบนี้ นั่นหมายความว่าราคาตลาดอยู่ที่ 445 แต่ ราคาที่เขาลดเนี่ยคือ 389 คราวนี้ทำยังไงเวลาในการเช็คทุกท่านก๊อปตรงนี้นะคะ ก๊อปชื่อไป ก๊อปชื่อสินค้าไป ก๊อปชื่อสินค้าไป แล้วเอาชื่อสินค้าตรงนั้นเนี่ยไป search ใน Shopee ไป search ใน Shopee นะ ไป search ใน Shopee ก่อน ช่อง search ก็คือตรงนี้ค่ะ ค้นหาสินค้าและราคา เราไปดูซิ ว่า สินค้า ใน Shopee กับ Big C ไหนถูกไหนแพงกว่ากัน มาแล้ว 54 ชิ้น MamyPoko Pants กางเกงผ้าอ้อมรุ่น Happy Day and Night XL นะคะ ขนาด XL 54 ชิ้น Big C ขาย 389 ในนี้มีไหม XL 389 นี่ไง อ้าวเขาก็ขาย 389 เนี่ย เห็นไหมคะ มีบางคนเขาก็ขายราคานี้เลย มีบางคนเขาก็ขายราคาเท่าตัวเลย 445 มีบางคนขาย 489 มีบางคนขายไป ราคา 389 เนี่ย ทุกท่านก็ลองดูว่าสินค้า ที่ราคาเหมือนกัน แต่ราคาแตกต่างกันแบบนี้นะคะ ก็จะ ไม่ได้หมายความว่าคนที่ขายถูกที่สุดเขาจะขายดีที่สุด มันขึ้นอยู่กับเทคนิคในการขายด้วย นะคะ โดยการที่เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปค่ะ จะมีเทคนิคในการขาย บางคนขายแพงแต่ก็ขายได้เยอะกว่าก็มี นะ ก็คร่าวๆนะคะ เอาเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เอาอะไรดี สินค้าจำพวกอันนี้ละกันพัดลม ดูซิ พัดลมจะมีไหม พัดลมฮาตาริ เอานี้ละกันราคาเนี้ย 299 ถูกมาก มิซูย่าแคนดี้ พัดลมตั้งโต๊ะ เราก็จะ ก๊อปชื่อตรงเนี้ยนะ ไปทั้งดุ้นเลย ก๊อปปี้ แล้วเราก็เอาไปวางในนี้ดูซิ มีไหม ที่นี่มีขายไหม อ้าว มีจริงๆด้วย นี่ คนนี้เขาก็เอามาขาย เห็นไหมคะ สีชมพูเห็นไหม มิซูย่า พัดลมตั้งโต๊ะ มิซูย่าขนาดนี้ เขาไปเอามาจาก บิ๊กซี ค่ะ เอามาขาย ขายได้แล้ว 6 ชิ้น เห็นไหม แต่เนี่ย คือ เขา เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูในนี้นะ นั่นหมายถึง บิ๊กซี เขาเอามาขาย เป็นมอของ บิ๊กซี นะ บิ๊กซี เขาเอามาขายเอง ตรงนี้อ่ะนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าขายถูก แล้ว คนที่เอามาขายแพงจะขายไม่ได้นะ เห็นไหมคะ บิ๊กซี เขาก็ขาย เราก็ขายเหมือนกัน นี่อย่างคนนี้เห็นไหมคะเนี่ย เอามาขาย 325 ได้กำไรไป 26 บาท บางทีจะมี ส่วนต่างถ้าขายได้เยอะมันก็ได้กำไรเยอะ นึกดูว่าเราขายหลายๆชิ้นน่ะนะคะ ลองเข้าไปดูสิ คนนี้เนี่ย Easy Mart 99 เห็นไหมคะ ขายไปได้แล้ว 6 ชิ้น เนี่ย เห็นไหม เขาก็มาขายได้ สินค้าเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราขายแพงกว่าเราจะ มันขึ้นอยู่กับความไวด้วยนะคะ เราส่งสินค้าไวไหม ถ้าเราส่งสินค้าไวเนี่ย เนี่ย ทาง Shopee เนี่ย จะมีการเก็บคะแนน ตรงนี้ก็ได้ 4.8 พันคะแนน อัตราการตอบกลับ นั่นหมายความว่าเวลาลูกค้าถามตอบมาในแชทเนี่ย เราตอบกลับไวไหม ไม่ใช่ว่าเราตอบลูกค้าถามวันนี้ไปตอบอีกทีอาทิตย์หน้า บางทีเขาไม่อยากซื้อเพราะอะไร ตอบช้า มาลงขายไปวางไปเฉยๆ แต่เราไม่ได้ตั้งใจจะขายจริงๆนะคะ ดังนั้นร้านนี้อัตราการตอบแชท 90% ก็ถือว่าสูงนะคะ เวลาในการตอบภายในไม่กี่ชั่วโมงสักครู่นี้ ร้านนี้ก็คือถือว่าโอเคเนาะ ก็นี่จำนวนสินค้ามีทั้งหมด 12 ชิ้นก็ขายได้ คือถ้าเราจะเอามาขายก็ไม่ยาก ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้บิ๊กซีนะคะ ก็แนะนำเนาะ มีสินค้าหลายอย่างค่ะอยู่ในนี้ ทุกท่านก็ลองไปเลือกดู บางคนจะเอาข้าวสารมาขายก็ได้ แชมพูก็ได้ ผ้าอ้อมน้ำ น้ำมันพืช ก๊อปมาเลยค่ะ ก๊อปอย่างนี้เลย Copy Image เลย Save Image As เลย แล้วเราเอารูปในนี้แหละ เอาไปลงขาย ลงสินค้าเอาไปขายในนี้ ทำแบบนี้เลย แล้วก็ก๊อปอะไรอีกนะ ก๊อปเนี่ย รายละเอียดของสินค้าเนี่ย ก๊อปปี้มาทั้งหมดเลย แล้วเอาไปขายก็ขายได้ อันนี้คือถ้าบ้านใครอยู่ใกล้บิ๊กซี เพราะอะไร ทำไมต้องบอกว่าอยู่ใกล้ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียค่าเดินทาง ยกตัวอย่าง ถ้าลูกค้าสั่งมา เราไปบิ๊กซี 5 นาที 10 นาที เราไปได้ละ แต่บางคนอยู่เป็นชั่วโมงแบบเนี้ย แล้วต้องไปเอาของที่บิ๊กซีมันค่อนข้างนาน ก็ไกล ค่าน้ำมันอะไรก็ไม่คุ้ม ลองมาดูว่าสินค้า บางทีบ้านเราอยู่โลตัส เราก็เข้าไปในเว็บโลตัสก็ได้นะคะ .co.th ทุกท่านก็ลองมาดู ทุกท่านก็ลองดูสินค้าที่มันมีอยู่ใกล้ตัวเราเองเนี่ยค่ะ ว่ามันมีอะไร ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไร ถนัดอะไร บางคนชอบขายของกินอย่างเงี้ย เอาสินค้า โอท็อป มาขายก็ได้นะ ซึ่งถ้าบ้านเราอยู่ใกล้ โอท็อป ก็เราก็ไม่ต้องไปซื้อมาสต็อกถูกไหมคะหรือบางทีเนี่ยเรารู้จักกับร้านค้าร้านหนึ่ง แล้วเราก็ลองไปติดต่อเขาดูซิว่าร้านนี้เนี่ยเขาสามารถเนี่ยเราเป็นตัวแทนได้ไหม แน่นอนละค่ะว่าถ้าเขาอยากจะได้รายได้อยากจะได้ให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น เขาก็ต้องมาให้เราขายในราคาที่เท่ากับเขาก็มีนะคะ ตรงนี้ก็ลองมาดูร้านค้าของทางโลตัสดู เขาก็จะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะคะ วิธีการเดียวกันค่ะ คือการที่เรา search เข้าไปดูสินค้านะคะในโลตัสในช็อป Tesco Lotus ออนไลน์ แล้วก็เอาชื่อนะคะ ชื่อร้านเนี่ย ชื่อสินค้า ก๊อปเข้าไป แล้วก็เอาไปพิมพ์อยู่ใน ใน Shopee นะคะ ก็ลองคลิกเข้าไป สมมติเอาเป็นขนมขบเคี้ยวเราก็ไปดูซิ แต่ไม่แนะนำเพราะอะไรคะกำไรมันน้อย ถ้าแนะนำก็ให้ขายแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ไปเลย บวกกำไรชิ้นละ100 200หรือ50อะไรนะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่ง ที่แนะนำทุกท่านดูนะคะ แต่อีกวิธีหนึ่งวิธีนี้ก็คือ เอาเทคนิคมาบอกนะ สมมุติว่าทุกท่านอยากจะขาย อะไรดี ทุกท่านอยากจะขาย เคสมือถือ เคสมือถือ เราต้องรู้ว่าเราชอบอะไรก่อน ถ้าเราไม่ได้ชอบสินค้าชนิดไหน เราก็ มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ชอบเราก็ไม่อยากขาย แต่เรามักจะชอบ แล้วก็อยากจะขายในสิ่งที่เราชอบนะคะ เรามาดูซิเคสหนัง เคสแบบนี้มีขายอยู่ทั่วไป แต่เราจะขายอะไรที่มันเป็นสิ่งที่แตกต่างแบบนี้ นะคะ สำคัญก็คือส่งไว อันนี้ทุกท่านดูว่า ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ จะเขียนว่าต่างประเทศ อันนี้จะค่อนข้างนาน เกินกว่า7วันก็มี 5 วันอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างนาน ลองหาร้านค้าที่อยู่ใน ประเทศไทยนะคะ ลองมาดูร้านเนี้ย ขายไปแล้วเนี่ย 2.6 พันชิ้น ไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนลด 75% แล้วราคาเคสก็เนี่ย ราคาค่อนข้างถูก แต่ที่ไหน ส่งจากต่างประเทศ เรามาดูในประเทศก่อนละกัน เพราะบางทีส่งจากต่างประเทศเนี่ย ผู้ขายเป็นคนจีน ต้องมาพิมพ์ Google Translate อะไรยุ่งยากมากมายนะคะ ยกตัวอย่างเราอยู่ที่จังหวัด กรุงเทพมหานคร เราจะเลือกเฉพาะร้านค้าที่อยู่ที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดกรุงเทพมหานคร แล้วเราจะเข้าไปคุยกับเขา ขายดี ลองดูซิ ร้านแนะนำเนี่ย จะมีร้านที่นี่ลองดูนี่ร้านแนะนำเห็นไหมคะ คือเขา ทาง Shopee แนะนำนะคะ เราก็ลองกดเข้าไป สมมุติเราชอบสินค้าชิ้นไหน แล้วเราก็ ทักแชทไปคุยกับเขาร้านนี้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเป็นตัวแทน ขายสินค้าชนิดนี้ได้ไหมคะ ขออนุญาตนำสินค้าเนี่ย นำเอาไปขาย ได้ไหม โดยการที่ขอก๊อปเขาก่อน ถ้าเขาบอกว่าได้เราก็ก๊อปสินค้าเนี่ยเอาไปขายได้เลย นะ ขายในราคาบวกราคาขึ้นไปอีกก็ได้ มันไม่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ราคาถูกหรือแพง แต่ว่ามันอยู่ที่ ช่องทางในการจัดจำหน่ายและในการทำกลยุทธ์ Marketing ซึ่งจะบอกในวิดีโอต่อๆไปให้ติดตามนะคะ ตอนนี้ก็ เคล็ดลับก็มีอยู่เท่านี้นะคะ คือการหาสินค้าที่เราไม่ต้อง ลงทุน สักบาทเดียวเลย เราแค่ลงแรงแล้วก็ลงความรู้เอา ลองดูรอบตัวของเราว่าเราชอบสินค้าชนิดไหน เคสมือถือก็แนะนำให้ไปที่เสือป่า หรือว่าดูในนี้ก็ได้นะ ร้านไหนที่เป็นร้านแนะนำหรือว่าขายดี เข้าไปเป็นพันธมิตรกับเขาเราก็ได้เพื่อนมาอีก แล้วเราก็ได้ธุรกิจมาด้วยนะคะ หรือบ้านอยู่ใกล้บิ๊กซีโลตัส หรือเอาของเซเว่นที่ราคาที่เป็นโปรโมชั่นเอามาขายบวกกำไรก็ได้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับใน วิดีโอนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าวิดีโอหน้าก็จะมีการ ซื้อมาขายไปเราเริ่มมีออเดอร์ละ แล้วเราจะทำยังไงหลังจากที่เราหาสินค้ามาขายได้แล้ว เราจะทำยังไงต่อ จัดการกับออเดอร์แรกเราจะขายอย่างไร ส่งอย่างไรนะคะ ติดตามในวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ